ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะไป นั่งเรือเที่ยวเกาะ ก็ไม่รู้ว่าเกาะไหนบ้างครับแล้วแต่ว่าเขาจะพาไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนเรือครับ อากาศค่อนข้างดีมากครับวันนี้ <laughs> ลมเย็นสบายครับเห็นแล้วอยากจะถอดเสื้อเลยนะ <laughs> ก็ดูบรรยากาศรอบๆเรือครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศเอ่ออยู่ที่อยู่บนเรือเรือนี้ชื่อเรือยอชต์ครับเรือยอชต์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก็รู้สึกดีใจครับมีความสุขมากครับที่ได้มาเที่ยวเพราะว่า ในชีวิตหนึ่งเราไม่รู้ว่ามีโอกาสจะได้มาเปล่า นี่ครับเมืองไทยมีอะไรดีๆเยอะมากมายครับ คุณต้องมาค้นหาด้วยตัวเองครับคุณจะรู้ว่าเมืองไทยเรามีที่ท่องเที่ยว ทะเลที่ติดอันดับโลก อย่างอันดามันบ้านเราเนี่ยครับ ยอดจริงๆครับทริปนี้มีความสุขจริงๆเว้ย